ณใจกลางตลาดน้ำดำเนินสะดวกอันคึกคัก ที่ซึ่งเรือลำเล็กใหญ่เคลื่อนผ่านผืนน้ำใสราวกับระบำยามเช้า และกลิ่นหอมของอาหารไทยลอยอบอวลไปทั่ว นารูโตะอุซึมากิพบว่าตัวเองยืนงงอยู่บนแพไม้ไผ่ ลูฟี่ในชุดเสื้อกั๊กสีแดงกำลังเคี้ยวข้าวเหนียวมะม่วงอย่างเอร็ดอร่อยอยู่ข้างๆ ส่วนอันย่าฟอร์เจอร์ ผู้มีผมสีชมพูจ้องมองปลาตะเพียนในแม่น้ำด้วยดวงตากลมโต ลอยฟอร์เจอร์ยืนระแวดระวังอยู่ไม่ไกล ใบหน้าคมคายฉายแววสอดส่อง พลันเหนือตลาดน้ำก็เกิดแสงสีทองสว่างวาบ ผืนผ้าโบราณปรากฏขึ้นกลางอากาศ เสียงกังวานดังก้อง ยินดีต้อนรับสู่การประลองจิตวิญญาณแห่งสยาม ผู้ชนะจะได้รับพรที่ปรารถนา นารูโตะตาโตด้วยความตื่นเต้น การประลองงั้นเหรอ โย่ ฉันต้องชนะแน่ ลูฟี่ยิ้มกว้าง เนื้อ ขอเนื้อเยอะๆ อันย่าส่งเสียง ว้าว ขณะที่ลอยขมวดคิ้วสงสัย นี่มันอะไรกันแน่ ความวุ่นวายเริ่มต้นขึ้นแล้ว กลุ่มตัวละครแปลกประหลาดทั้ง 4 ต้องเผชิญกับความท้าทายแรก ตามหาสามเกลอแห่งตลาดน้ำ พวกเขาต้องหาหอมแดง พริกขี้หนู และมะนาวให้ได้เร็วที่สุด นารูโตะพุ่งตัวไปทันที ตะโกนถามหาของจากแม่ค้าอย่างกระตือรือร้น ลูฟี่ใช้แขนยางยืดหยุ่น เกี่ยวเรือลำอื่นเพื่อย่นระยะทาง อันย่าพยายามอ่านใจคนรอบข้างเพื่อหาทางลัด แต่กลับได้ยินแต่เสียงบ่นเรื่องอากาศร้อนและราคาผลไม้ ลอยผู้รอบคอบสังเกตเห็นว่า บรรดาแม่ค้าล้วนมีท่าทีแปลกไป คล้ายมีบางสิ่งชี้นำ พวกเขาดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของการประลองนี้เอง บรรยากาศของตลาดน้ำที่ควรจะเป็นมิตร กลับแฝงไว้ด้วยความท้าทายที่ซับซ้อน นารูโตะเริ่มหงุดหงิดเมื่อหาพริกขี้หนูไม่เจอ ส่วนลูฟี่ก็มัวแต่หลงเสน่ห์ไก่ย่าง5ดาวที่วางเรียงราย เสียงเพลงลูกทุ่งลอยมาตามลม สร้างความรู้สึกผสมผสานระหว่างความบันเทิงและความกดดัน ความท้าทายเริ่มเข้มข้นขึ้น เมื่อพวกเขาถูกพามายังตรอกอาหารริมถนนที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมชวนน้ำลายสอ ความท้าทายต่อไปคือ ส้มตำระห่ำเดือด พวกเขาต้องตำส้มตำไทยให้อร่อยที่สุดภายในเวลาที่กำหนด โดยมีส่วนผสมบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้คำปริศนา นารูโตะพยายามตำส้มตำอย่างบ้าคลั่งทำให้ครกแทบจะแตก ลูซี่ชิมส่วนผสมทุกอย่างที่หาได้สร้างความสับสน ลอยใช้ทักษะการวิเคราะห์เพื่อถอดรหัสปริศนา ส่วนอันย่าใช้พลังจิตของเธอ ฟิว เธอได้ยินเสียง น้ำปลาจากใต้แผงขายขนมเบื้อง อันย่าพุ่งไปหยิบขวดน้ำปลาที่ซ่อนอยู่ สร้างความประหลาดใจให้ทุกคน การทำงานเป็นทีมเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างไม่ตั้งใจ นารูโตะเรียนรู้ที่จะควบคุมพละกำลัง ลูฟี่ใช้ประสาทสัมผัสอันเฉียบคมในการแยกแยะรสชาติ ลอยคอยจัดการเวลา และอันย่าช่วยหาวัตถุดิบที่ซ่อนเร้น ความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสี่เริ่มก่อร่างสร้างตัว ผ่านการแข่งขันที่เต็มไปด้วยเหงื่อไคลและเสียงหัวเราะ ความท้าทายได้นำพวกเขามาสู่ลานวัดโบราณที่เงียบสงบ แสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่ององค์พระเจดีย์สีทองอารามตา ความท้าทายสุดท้ายปรากฏขึ้น บทเพลงแห่งศรัทธา พวกเขาต้องขับกล่อม วิญญาณผู้พิทักษ์ที่ตื่นจากการหลับไหล ซึ่งเป็นรูปปั้นยักษ์ขนาดมหึมาให้สงบลง หากทำไม่สำเร็จ วิญญาณจะกักขังพวกเขาไว้ที่นี่ตลอดไป นารูโตะพยายามใช้คาถาแยกเงาพันร่างเพื่อต่อสู้ แต่ยักษ์ตนนั้นกลับไม่ตอบสนองต่อการโจมตีทางกายภาพ ลูฟี่พยายามโน้มน้าวด้วยอาหาร แต่ยักษ์ก็ยังคงเฉยชา อันย่าจึนเธอได้ยินเสียงความโศกเศร้าในใจยักษ์ วิญญาณตนนี้ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเพียงวิญญาณที่หลงทางซึ่งต้องการการปลดปล่อย ลอยวิเคราะห์สถานการณ์ และตระหนักว่ากุญแจสำคัญไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือการเข้าใจวัฒนธรรมและความศรัทธาของไทย พวกเขาต้องหาทางช่วยวิญญาณนี้ให้พบกับความสงบ ลอยมองแต่ที่จิตรกรรมฝาผนังโบราณ ซึ่งเล่าเรื่องราวการทำบุญและอโหสิกรรม เขาเข้าใจว่าวิญญาณยักษ์ตนนี้ต้องการการแสดงออกถึงความเคารพและการอภัย ไม่ใช่การต่อสู้ นารูโตะ ลูฟี่ และอันย่ามองหน้ากันด้วยความสงสัย ลอยกระซิบแผนการของเขา เราจะทำพิธีลอยกระทงที่นี่ พวกเขาร่วมกันประดิษฐ์กระทงจากใบตองและดอกไม้ที่หาได้จากรอบวัดอย่างเร่งรีบ นารูโตะใช้จักราของเขาช่วยให้กระทงลอยนิ่งและเปล่งแสงเรืองรอง ลูฟี่รวบรวมดอกไม้สีสันสดใสมาตกแต่งกระทงด้วยความรื่นเริง อันย่าตั้งจิตอธิษฐานถึงความสงบสุขขณะที่จุดเทียน ลอยยืนนำการประกอบพิธีอย่างสงบ เมื่อกระทงลอยลงสู่บ่อน้ำหน้าองค์พระเจดีย์วิญญาณยักษ์ค่อยๆ สลายเป็นแสงสว่างนุ่มนวลมอบพรแห่งการเดินทางกลับสู่บ้านให้แก่พวกเขา แสงสว่างจ้าขึ้นอีกครั้ง และพวกเขาก็กลับคืนสู่โลกของตนเอง พร้อมความทรงจำอันงดงาม และหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยประสบการณ์ที่ไม่รู้ลืมจากแผ่นดินสยามแห่งนี้